เวลาที่เราเนี่ยออกไปทำงานไปกินข้าวอะไรนานๆเนี่ย
ครับ
น้องหมาน้องแมวจะรู้สึกคิดถึงเราบ้างไหมครับ
แล้วยิ่งถ้าสิ่งแวดล้อมเขาอยู่บ้านเงียบๆไม่มีกิจกรรมให้ทำเวลาจะผ่านไปนานนานนานมากใช่
อืม อ๋อ เหมือนกับคนแบบนั่งรออะไรนานๆรอใครสักคนหนึ่งมันก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ใช่ครับ ใช่ ใช่อาจจะเปิดทีวีทิ้งไว้ให้มีเสียง
อืม ตลอดเวลาเลยค่าไฟก็บานไปเลย
ก็ได้ ไม่เป็นไรครับเพื่อลูกของเราเรายอมจ่ายได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
<chuckles> อ๋อจ่ายได้หมดเลย
ทุกวันนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้โฮแล้วเราก็ไปนอนนอกบ้านเอาโอ้โฮ
ถูกต้องครับนอนโซลาร์เซลล์อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรมีสาระนะครับผมกับ
ฮะ
คุณหมอมาแววนี่
มาแวว
<laughs> นะครับผมยินดีต้อนรับกับคุณหมอสมมโนรมศรีหิรัญกับโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นด้วยนะครับผม
วันนี้พูดถูกมาคล่องเชียวสวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วแค้นะนานๆทีกว่าจะพูดถูกสักที
โอเค
อ่ะเข้าคำถามกันเลยไหมฮะ
ครับผมมาเลย
เวลาที่เราเนี่ยออกไปทำงานไปกินข้าวอะไรนานๆเนี่ย
ครับ
น้องหมาน้องแมวจะรู้สึกคิดถึงเราบ้างไหมฮะ
คิดถึงครับสังเกตง่ายๆพอเราไปข้างนอกเนอะกลับมาให้เป็น5นาทีหรือวันหนึ่ง
ครับ อืม
ความดีใจความคิดถึงนี่แทบไม่ต่างกันแค่หายไปแป๊บเดียวกลับมาปุ๊บดีใจกระโดดโลดเต้นทันที
อ่ะ จริงเหรอ
จริงครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเวลาของเขาเนี่ยแตกต่างกันไปเลย
ใช่
ไอ้ยะ
อายุขัยคนเราเนาะ60 70 80 ใช่ไหมครับของเขานี่แค่ประมาณ10-15ปี
ครับ โอ
ฉะนั้นวันวันหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ยมันแป๊บเดียว
้ อะช
1นาทีของเราไม่เท่ากัน
ครับ
ครับแล้วยิ่งถ้าสิ่งแวดล้อมเขาอยู่บ้านเงียบๆไม่มีกิจกรรมให้ทำเวลาจะผ่านไปนานนานนานมากใช่
อืม อ๋อ เหมือนกับคนแบบนั่งรออะไรนานๆรอใครสักคนหนึ่งมันก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ใช่ครับ ใช่ ใช่แต่ถ้าไม่อยากให้เขาเหงานะครับถ้ามีเพื่อน
อา ครับ
ก็จะดีเขาก็จะมีเพื่อนเล่นกิจกรรมก็จะผ่านไปไว
อา ครับ
สิ่งแวดล้อมก็สำคัญครับ
อืม
อยู่เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้
อืม
ว่าถ้าอยู่ในห้องเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรปุ๊บมันก็จะผ่านไปช้า
ครับ อืม
แต่ถ้ามีรถผ่านมีความเคลื่อนไหวมีอะไรให้เขาได้สังเกตได้เล่นตลอดพวกเนี้ย
อืม อืม
เวลามันก็จะผ่านไปไวขึ้นความน่าเบื่อก็จะน้อยลง
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราต้องออกไปทำงานหรือออกไปไหนนานๆควรจะจัดสิ่งแวดล้อมให้มีการเคลื่อนไหวมีอะไรให้เขาเห็นใช่หรือบางทีอาจจะเปิดทีวีทิ้งไว้ให้มีเสียง
ครับ เคลื่อนไหวตลอดเวลา อา อืม ตลอดเวลาเลยค่าไฟก็บานไปเลย
ก็ได้ ไม่เป็นไรครับเพื่อลูกของเราเรายอมจ่ายได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
<chuckles> อ๋อจ่ายได้หมดเลยนะครับผมแสดงคุณหมอก็ทำมาตลอดไหมครับโอ้โฮแสดงเพื่อน้องนี่ทำเต็มที่เลย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับทุกวันนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้โฮแล้วเราก็ไปนอนนอกบ้านเอาโอ้โฮ
ถูกต้องครับนอนโซลาร์เซลล์อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเปรียบเทียบ1ชั่วโมงเนี่ยสำหรับน้องเนี่ยน้องเขาจะรู้สึกแบบยังไงบ้างครับถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งแวดล้อมอะไรมายุ่งวุ่นวายกับเขาเลย
ครับ ก็เขาตีไว้ที่ประมาณ7-10ชั่วโมงสำหรับ1ชั่วโมงของเขานะ
โอ้โฮ อ๋อก็คือเราออกไปกินข้าวแป๊บเดียว1ชั่วโมงนี่เขาเป็น7-10ของเขาเลย
ใช่ๆๆเพราะเวลามันต่างกันสมมุติว่าเขา10ปีเราอายุเขา10ปีอย่างเงี้ยเราอายุ60ปีอย่างเงี้ย 6เท่าเลยนะ
ว้ายตาย ครับ อืม ครับ อ๋อ
อืม
แล้วถ้าเราหาเพื่อนให้น้องเขาเล่นสักตัวหนึ่งเนี่ยสามารถช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้ครับ
อืม
แต่สังเกตดีๆนะว่าเขาเล่นกันจริงๆไม่ใช่แบบพอปุ๊บต่างคนต่างอยู่อย่างงี้มีค่าเท่าเดิม
อ๋อ แล้วก็ต้องให้น้องเขาสนิทกันก่อนด้วย
ใช่
จะกลายเป็นเครียดกว่าเดิมถ้าเกิดไม่สนิท
ใช่ครับยิ่งเครียดกว่าเดิมยิ่งกิจกรรมมีมากเท่าไหร่เวลายิ่งผ่านไปไวมากขึ้นเท่านั้นอย่าปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเหงาอยู่บ้านเพียงลำพังนะครับ
ครับผม ฟังไว้นะจ๊ะนะครับวันนี้ก็น่าจะได้สาระไม่น้อยกันเลยทีเดียวเชียว
โอเคครับผม
นะครับผมถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรกันมานะครับก็พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา
ได้เลย ครับผมบ๊ายบายครับ
ย